That we're meant to be.
เหตุการณ์ได้ย้อนไปในตอนที่หน่วยสำรวจได้แทรกซึมเข้าไปในประเทศมาเลด้วยเรือนักท่องเที่ยว มิคาสะก็ครุ่นคิดอยู่คนเดียวนะว่า ทุกคนต่างก็บอกว่าเอเรนนั้นเปลี่ยนไป แต่มิคาสะกลับคิดว่าเอเรนอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย แต่เอเรนก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว คอนนี่ได้พูดขึ้นว่า มีเมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนอยู่นอกกำแพงจริงด้วย แจนก็บอกกับคอนนี่ว่า อย่าไปพูดอะไรแบบนั้นให้คนอื่นได้ยินละเดี๋ยวจะถูกจับได้คอนนี่ก็ตอบว่ารู้แล้ว ส่วนซาซ่าก็ได้พูดขึ้นว่า พวกเราคงเป็นมนุษย์กลุ่มแรกในกำแพง ที่ได้ย่างเท้าออกมายังดินแดนนอกกำแพง แต่ฮันจิก็ได้พูดกับซาซ่าว่า จริงๆแล้วเธอควรจะพูดว่า ภารกิจในครั้งนี้นำเรากลับมายังดินแดนของบรรพบุรุษต่างหากละ การสำรวจเริ่มได้ณบัดนาว เหล่าตัวเอกของเราก็ได้พากันมายืนแอคอยู่กลางถนนอย่างเฟี้ยว จากนั้นออนยันโคปอนได้เข้ามา และอาสาพาพวกเขาไปพบกับคิโยมิ แต่ในระหว่างทาง พวกเขาก็เห็นรถหาอะไรไม่รู้ขับผ่านมา แต่คอนนี่กลับคิดว่ามันคือม้า ส่วนซาซ่าก็คิดว่ามันคือวัว เอาเข้าไป แต่ฮันจิก็บอกว่ามันคือรถ แต่เธอกลับพูดสวัสดีกับรถเฉยเลย เอาหนักกว่าคอนนี่กับซาซ่าอีกนะเนี่ย อามินก็พูดว่าเวรแล้ว พวกเขาเริ่มเป็นจุดสนใจเพราะพวกฮันจิไปซะแล้ว ส่วนแจนก็ไอจนอยากจะแทรกแผ่นดินหนี แจนก็เลยพูดกับอามินนะว่า พวกเขาต้องคิดว่าเรามาจากบ้านนอกแน่เลย เราแกล้งทำเป็นไม่รู้จักเจ้าพวกนั้นดีกว่า ส่วนลีไวก็บอกนะว่า ถ้าไม่รีบไปหยุดเจ้าพวกนั้น มีหวังเจ้าพวกนั้นได้เอาแครอทไปป้อนก้อนเหล็กนั่นแน่นอน ส่วนมิคาสะก็บอกให้เอเรนอย่าอยู่ห่างจากเธอ เพราะเดี๋ยวจะพลัดหลง เอเรนก็โอเค อามินได้เข้ามาถามเอเรนว่าทำไมดูเหม่อเม่อตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ในโลกนอกกำแพงไม่ใช่หรือไง เอเรนก็ตอบว่าใช่แล้ว นี่ก็คืออีกฟากของท้องทะเล จากนั้นพวกเขาก็ได้ช้อปปิ้งไปเรื่อยๆ จนมาถึงร้านไอติม แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันแดกยังไง เจ้าของร้านก็เลยแนะนำว่าให้ยัดเข้าปากแล้วก็เคี้ยวๆ นั่นแหละวิธีแดก พวกเขายังคงช้อปปิ้งกันอย่างเมามัน มีแต่เอเรนที่ดูไม่ค่อยสนใจ ส่วนมิคาสะก็เอาไอติมมาให้เอเรนได้ลิ้มลอง แต่เอเรนก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือไอติม เพราะเคยเห็นในความทรงจำของกริชามาก่อน และมันเป็นสิ่งที่คนเอลเดียที่อยู่ในเขตกักกันก็ไม่ค่อยได้กิน จากนั้นก็มีเด็กคนหนึ่งแอบล้วงกระเป๋าซาซ่า แต่ลีไวก็จับได้ซะก่อน คนที่อยู่แถวนั้นก็ได้เข้ามารุมล้อมเด็กคนนั้น และคุยกันว่าจะเอาไงกับไอ้เด็กคนนี้ดี บางคนก็บอกให้โยนลงทะเล บางคนก็บอกให้หักแขนหักขา บางคนก็บอกให้เอาไอ้เด็กคนนี้ไปแขวนเพื่อประจาน แต่ซาซ่าก็บอกว่าทำแบบนั้นมันเกินไป เพราะตอนนี้เธอก็ได้กระเป๋าคืนมาแล้วแต่พวกลุงลุงมันก็ไม่ยอมเพราะต้องลงโทษไอ้เด็กนี่เพื่อไม่ให้คนอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่างและเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหากับร้านค้าที่อยู่แถวนั้นแถมพวกลุงลุงยังคิดว่าเด็กคนนี้อาจจะเป็นลูกหลานของยูมิวที่แอบเข้ามาลีไวที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยบอกพวกลุงลุงไปว่าจริงๆแล้วเด็กคนนี้เป็นน้องชายของซาซ่าเขาแค่หยิบกระเป๋าของพี่สาวตัวเองก็เท่านั้นพันจิเองก็ช่วยพูดด้วยทำให้พวกลุงลุงยืนอึ้งไปตามๆกันจากนั้นพวกเขาก็รีบพาไอ้เด็กกระโปกวิ่งออกมาหลังจากที่วิ่งออกมาได้สำเร็จไอ้เด็กกระโปกก็ได้ขโมยเป๋าตังของลีวายแล้วก็ได้หนีไปจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปพบกับคิโยมิผู้นำของอาซูมะบิโตะ เหตุการณ์ได้ตัดมาที่ตอนค่ำของวันหนึ่ง พวกเขาได้ตั้งแคมป์อยู่กับพวกเด็กที่เคยขโมยเป๋าตัง มิคาสะได้เดินเข้ามาหาเอเรนที่กำลังยืนร้องไห้อยู่ จากนั้นพวกเขาก็ได้คุยกันนู่นนี่นั่น เอเรนได้ถามมิคาสะว่าทำไมมิคาสะถึงได้แคร์เขามากขนาดนี้ มันเป็นเพราะเขาเคยช่วยเธอไว้ในตอนเด็ก หรือเพราะเธอเห็นเขาเป็นคนในครอบครัว เอเรนอยากรู้ว่าสำหรับมิคาสะแล้วเขาอยู่ในฐานะอะไรกันแน่ แต่มิคาสะก็ตอบว่าเอเรนเป็นครอบครัว แต่ถึงจะพูดแบบนั้นมิคาสะกลับหน้าแดงเป็นตูดลิง จากนั้นก็มีลุงคนหนึ่งนำกาแฟมาให้พวกเขา แล้วก็พูดภาษาอะไรไม่รู้ ฟังไม่รู้เรื่อง แต่เอเรนก็คิดว่าคุณลุงแกน่าจะมาต้อนรับพวกเขา ทันใดนั้นก้างขวางคอฝูงใหญ่ก็ได้วิ่งเข้ามาหาพวกเขา จากนั้นพวกเขาก็ได้ไปแดกมื้อค่ำและซดเหล้ากันอย่างเมามัน พวกเขาทุกคนต่างก็เมาแอกกันหมด แม้แต่เด็กก็ด้วย ระวังคุกนะพวกเอง พอพวกลีวายกลับมาก็พบว่าทุกคนแดกเหล้าจนหลับกันไปหมดแล้ว ตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน มิคาสะได้คิดถึงเรื่องที่เธอตอบไม่ตรงกับใจในตอนที่เอเรนถาม ส่วนเอเรนตอนนี้ก็กลายร่างเป็นไททันก่อกำเนิดที่ตัวโคตรใหญ่ ส่วนเหล่าไททันมหึมาที่อยู่ในกำแพง ก็เริ่มขยับ มิคาสะและอามินก็ยังไม่รู้นะว่าไททันขนาดใหญ่ตัวนั้นเป็นเอเรน แต่พวกเขาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเอเรน เพราะมันปรากฏตัวขึ้นบริเวณที่เอเรนอยู่ อามินก็เลยพูดขึ้นว่าพวกเราชนะแล้ว เอเรนกำลังใช้พลังของไททันก่อกำเนิด ถ้าการเดินขบวนของไททันเริ่มขึ้นแล้วก็เป็นเพราะว่ามันเป็นความต้องการของเอเรน เอเรนวางแผนที่จะทำลายกองกำลังพันธมิตรของมาเล เอเรนอยู่ข้างพวกเรา ส่วนเยเลน่าก็ยืนอึ้งนะว่าไททันขนาดใหญ่ตัวนั้นใช่ซีกหรือเปล่า มิคาสะก็ได้พูดว่า เอเรนกลับมาอยู่ข้างพวกเราแล้วจริงๆหรอ แต่อามินก็สังเกตเห็นว่า ไม่ใช่แค่กำแพงเขตชิกันชีน่าที่ถูกทำลาย แต่กำแพงมาเรียก็ถูกทำลายด้วย ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นถ้าเอเรนต้องการทำลายแค่กองกำลังพันธมิตรของมาเล แค่ไททันในกำแพงเขตชิกันชีน่าก็น่าจะพอแล้ว ทำไมต้องสละกำแพงเพียงเพื่อการโจมตีแค่นั้น แต่ทันใดนั้นพวกเขาก็ถูกดึงเข้าไปยังโลกแห่งต้นกำเนิด แล้วก็มีเสียงของเอเรนพูดขึ้นว่า ได้ยินฉันหรือเปล่าเหล่าลูกหลานของยูมิว ชื่อของฉันคือเอเรนเยเกอร์ ตอนนี้ฉันกำลังสื่อสารกับลูกหลานของยูมิลทุกคนด้วยพลังของไททันก่อกำเนิด กำแพงทั้งหมดในเกาะสวรรค์ได้ถูกคลายผนึกแล้ว และเหล่าไททันที่อยู่ในนั้นก็ได้เริ่มทยอยออกจากเกาะแห่งนี้ เป้าหมายของฉันก็คือปกป้องคนในเกาะสวรรค์ที่เคยช่วยเหลือและเลี้ยงดูฉันมา แต่กับโลกภายนอกที่ปรารถนาให้ชาวเกาะสวรรค์สูญพันธุ์และจงเกลียดจงชังคนในเกาะแห่งนี้เรื่อยมา แถมพวกมันจะไม่ยอมหยุดจนกว่าจะฆ่าลูกหลานของยูมิลให้สูญสิ้น แต่ฉันจะไม่ยอมให้พวกมันทำตามอำเภอใจได้อีกต่อไปไททันทุกตัวที่อยู่ในกำแพงจะออกไปเหยียบย่ำผืนแผ่นดินของโลกภายนอก ยกเว้นเกาะแห่งนี้ให้จมธรณี และเหล่าไททันจะไม่หยุดจนกว่าทุกสรรพสิ่งจะถูกกำจัดไปจากโลกใบนี้